ปรบมือสักครั้งครับที่มอบให้เป็นพิเศษนะครับ
แบตหมดค่ะ อีกเพลงสุดท้ายอึดใจรออีกเพลงสุดท้ายแบตอย่าเพิ่งหมดนะจ๊ะ
อย่างเพื่อแม่ครับ
แบตน้ำป่าสู้ชีวิตไปก่อนนะ
มอบให้กับแม่ทุกคนด้วยนะครับ
ดูอะไรคะ
ดูคนจำนวนคน
3,500
ลูกทำงาน เพราะอยากเห็นแม่พัก จิตใจอาวรณ์ถึงตอนแม่นั้นยังเป็น สิ้นสวยสักคืนเสื้อตัวงามก็เคยได้เห็น เลี้ยงลูกบนทางลำเค็ญ ลูกเห็นแม่เหนื่อยมาพอ อยู่ก็ท้อ สานต่อเพื่อแม่ทุกอย่าง ทำงานรับจ้าง หาทางสร้างฝัน วันรอ ได้เงินบาทใด อย่ารอให้แม่ต้องเหนื่อยพอ ส่งรายเดือนมารอ คงขอให้แม่สักบาท สิ้นพื้นใหม่ถูกใจซื้อมาช้า หน่อย อาหารอร่อยถูกปากแม่ยามใจ งานหนักงานเบาจ้างใครเขาทำแทนก็ได้ เก็บแรงไว้กอดลูกชายในวันที่กลับถึงนา ลูกทำงาน เพราะอยากเห็นแม่พัก สิ่งใดมันท้อน ปล่อยวางสบายเถิดนา ลูกเสียเหงื่อไปบ่เสียดายหรอกนะแม่จ๋า ขอเพียงวันลูกคืนมา ได้เห็นแม่มี สุขใจ
ปรบมือสักครั้งครับ
สุขสันต์วันแม่ครับ
แล้วก็ไม่เดือนขอให้น้องๆฝากผลงานของตัวเองครับของแต่ละคนนะครับแต่ก่อนฝากผลงานวันนี้เป็นเกียรติผมมากขอถ่ายรูปรวมหน่อย
อ๋อได้
พูดง่ายนะพวกเราเนี่ย ฝากผลงานนะครับผม
แม่ของใครบ้าง
แม่ของใครบ้างเหรอครับ
ร้องให้ฟังหน่อย
เขาถามเราหรือว่าเขาจะให้เราร้องเพลงกันนะ
เดี๋ยวเขาบอกว่าเขาบอกน้องเพลงอะไรเขาชอบไปฟังใน
อยาก
YouTube ใช่
อ๋ออยากฟังเสียงแม่ของใครบ้าง
แม่ออกเสียงให้เต็มที่
ขอเสียงแม่ทุกคนหนะครับ
คุณพี่ถามว่าแม่ของใครใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือแม่ของพวกผมครับ
ปากหวานน่าเป็นเพลงลิเก
นะ
ปากหวานน่าเป็นเพลงลิเก
ทำไมตอบไม่ง่ายเดี๋ยวได้ร้องแน่พี่ ครับ
ฝากผลงานนิดนึง
ฝากผลงานครับ
ครับ
ก็ฝากด้วยครับพวกเราทั้งสามคนก็จะมันจะมีเพลงใหม่นะครับลองติดตามครับแล้วก็ของซันครับละครต้นหนังด้วยนะครับแล้วก็ซิทคอมเจ๊ไฟเยอร์เสียทางช่อง